สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้อยู่กับเรา 3 คนนะครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
หัวข้อของเรานะครับวันนี้ก็เรียกได้ว่าใกล้แล้วนะใกล้ที่จะเป็นดีลแรกของเชลซีนะครับนั่นก็คือราฮีมสเตอร์ลิงนะตอนแรกนี่โหลุ้นกันตั้งนานจะไปออกที่ใครนะจะไปเซ็นใครก็มาเป็นเพื่อนบ้านกันนี่แหละนะบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับอยู่ในอังกฤษด้วยกัน ก็เซ็นจากแมนซิตี้เดี๋ยวรออย่างเป็นทางการ
แต่ใกล้แล้ว
ใกล้มากๆแล้วนะครับวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าที่ตัวรุกคนใหม่ของเชลซีนะเป็นนักเตะที่เขาเรียกว่าถูกประเมินต่ำกว่าเกินจริงหรือว่า underrate หรือเปล่า นะจากข้อมูลสถิติต่างๆ ที่เอามาประกอบในวันนี้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนครับ
ครับ
น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับเติมความสดชื่นนะได้ในทุกๆวันเลยนี่ให้โค้ชแอคเป็นคนจัดการก่อน
ครับผม
วันนี้ขอคำว่าสเตอริโฮฮิล
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกที
สเตอริโฮฮิล
สเตอร์ลิโบลีใช่ไหมฟังถูกใช่ไหมเนี่ย
โฮฮิล
โฮฮิลอ๋อสเตอร์ลิงโฮฮิลอ๋อ
ครับแล้วก็ฝาก KBank หรือว่าธนาคารกสิกรไทยครับบริการทุกระดับประทับใจกับกสิกรแล้วก็อย่าลืมแอป
ครับ
K Plus สามารถดาวน์โหลดมาเปิดบัญชีธนาคารผ่านแอปได้โดยไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ
ครับไปเกริ่นข่าวกันก่อนดีกว่าว่าอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเชลซีแล้วก็สเตอร์ลิงเป็นยังไงนะครับเมื่อคืนนี้ tier หนึ่งทุกสำนักมากันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเทเลกราฟ
อืม
The Athletic UK หรือว่า BBC บอกว่าราฮิมสเตอร์ลิงครับปีกวัย 27 ปีเนี่ยบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับเชลซีได้แล้ว แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก่อนเข้ารายการเรานะครับฟาบริซิโอโรมาโนเพิ่งลงไปว่าเชลซีจะติดต่อกับทางซิตี้วันนี้แล้วก็จะพยายามปิดดีลให้เสร็จภายในวันนี้แหละคาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่าตัวเนี่ยเงินต้น
อืม
45 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็จะมี add-on 10 ล้านปอนด์ถ้าเกิดทำผลงานดีก็อาจจะไปจบที่ 55 ล้านปอนด์ได้
อืม
ส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยครับจะเป็นสถิติสโมสรคนใหม่แทนที่ลูกากูที่ปล่อยยืมตัวไปข่าวบอกว่าได้มากกว่าเอ็นโกโลกองเต้ที่รับ 290,000 แต่ไม่น่าจะแพงกว่าที่ลูกากูรับ
อืม
325,000 ดูแล้วก็คงประมาณ
อืม
300,000 301,000 302,000 ถ้วนอารมณ์ประมาณนี้นะครับจากข่าวของเทเลกราฟเนี่ยบอกว่าสเตอร์ลิงอยากมาอยู่กับเชลซีมากๆครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีฟุตบอลโลกรออยู่อยากเป็นตัวจริงนะครับเพราะว่าภาคหลังกับซิตี้เนี่ยเหมือนกับเป็นตัว rotation ไปแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็คุยกับโทมัสทูเคิลเนี่ยรู้สึกว่ามีแรงกระหายที่จะก้าวไปข้างหน้าแล้วก็รู้สึกว่าชอบโปรเจกต์ของโทมัสทูเคิลอาจจะมีเรอัลมาดริดที่ให้ความสนใจเหมือนกันแต่สุดท้ายเขาเลือกเชลซีนะครับก็ดูแล้ว
โอ้โห
สัปดาห์นี้น่าจะ Official
อืม
นะครับคิดว่าอาจจะยังไม่ใช่คืนนี้หรอกแต่น่าจะสัปดาห์นี้แหละ
อืม
เมื่อกี้เห็นใส่เสื้อเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินครามแล้ว ก็ดูเข้าเหมือนกันนะสีไม่ได้เปลี่ยนจากสีฟ้ามากนักมันก็เลยทำให้เรายังคุ้นตาพอสมควรอ่ะ
อืม
ครับ
คือถ้าเปลี่ยนโดดเป็นสีเหลืองสีอะไรเลยมันก็คงจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่คือความเพลินอย่างหนึ่งใน
นะ
ตอนนี้เวลามีข่าวนักเตะย้ายทีมเนี่ยคือการตัดต่อในโลกโซเชียลนะ
ตัดกันเนียนเหลือเกิน
โอ้โหเนียนแบบระดับแบบโอ้โห
อ่า
masterpiece มาตัดเองเลย
ครับ
นะถือว่าแบบสุดยอดนะครับก็เดี๋ยวรอ confirm อีกทีหนึ่งนะในดีลของสเตอร์ลิงนะครับ
ครับ
ครับผมทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูกันหน่อยครับดีลนี้จริงๆถ้าเราว่าถึงกระแส แฟนบอลต่างประเทศหรือว่าแฟนบอลในไทยก็ตามที่เป็นแฟนเชลซี อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่ว่าโอ้ทุกคนแบบว่าเฮกับดีลนี้หรือว่าแบบอยากได้ดีลนี้ขนาดนั้นมีบางคนก็รู้สึกต่อต้านหรือรู้สึกอาจจะไม่ชอบดีลนี้ขนาดนั้น
อืม
มันมีสาเหตุเหมือนกันและเรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องที่สื่อต่างประเทศอย่าง Sky Sport ถึงก็ทำวิเคราะห์เลยนะว่า
ครับ
อืม
ทำไมเซอร์ลิงถึงโดนคนอื่นแบบมองว่าเฮ้ย ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรือเปล่ามอง เหมือน underrate เขาอะเหมือนประเมินค่าเขาต่ำเพราะอะไรแล้วจริงๆเป็นแบบนั้นหรือไม่เรื่องวันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้นะครับสิ่งที่กระแสช่วงแรกตอนที่เชลซีมีข่าวกับเซอร์ลิงนะครับแฟนเชลซีอาจจะไม่ปลื้มเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็ค่อนข้างประหลาดเพราะว่าจริงๆถ้าเรามาดูตัวเลขนะฮะ
อืม
อืม
สถิติของเซอร์ลิงเนี่ยสม่ำเสมอมาก5ซีซั่นหลังสุดกับทางแมนซิตี้เนี่ยยิงซีซั่นหนึ่งเนี่ยทุกรายการรวมกันไม่ต่ำกว่าปีละ22ลูกเลยนะ
อือหือ
มันไม่ใช่ตัวเลขที่น้อยเลยนะครับแล้วก็ยิงให้กับแมนซิตี้รวมไปแล้วเนี่ย131ลูกด้วยกันแถมภาพลักษณ์ก็ดีฮะเขาคือคนที่เป็นเหมือนตัวต้นตัวต้น เป็นหัวคิดเลยในเรื่องของการทำพวกโครงการต่างๆในการต่อต้านพวก การเหยียดผิวเหยียดเชื้อชาติอะไรแบบนี้ภาพลักษณ์ก็ดี
ใช่ ใช่ครับ
เหตุผลถ้าจะให้อธิบายมันก็คงอาจจะมีหลายข้อครับหลายๆคนอาจจะไปดู มันมีคนที่เขาทำในแง่ลบอาจจะเป็นคลิป YouTube
อืม
อืม
ไปตัดเป็นตอนที่ยิงพลาดระยะจ่อๆอะไรแบบนี้ตัดมารวมๆกัน
อืม
มันเลยทำให้หลายคนมองว่าเฮ้ยเขา พลาดลูกแบบนี้ได้ยังไงหรือจะเป็นเรื่องการที่หลายๆลูกที่ยิงได้เป็นลูกที่ยิงในกรอบเขตโทษ แบบจ่อๆหลายๆลูกก็มี
อืม
ตรงเนี้ยเลยอาจจะทำให้คนไปดูถูกดูแคลนเขาแต่ว่า Sky Sport บอกว่าแต่จริงๆเขาไม่ได้อ่อนอย่างที่พวกคุณคิดนะอะไรแบบนี้
คือ
อืม
ผมว่าจากที่ผมซาวเสียงมานะส่วนใหญ่ที่แบบดีลของสเตอร์ลิงมาเนี่ยผมว่า
อ่า
50-50 ครึ่งหนึ่งก็คือชอบอีกครึ่งหนึ่งก็คืออาจจะไม่ชอบเหตุผลที่ไม่ชอบ2ข้อข้อแรกก็คือตามที่สกายวิเคราะห์เลยว่าบางทีแบบไปติดภาพตอนที่แบบยิงช็อตง่ายๆ
อ่า อืม
อืม
อ่า
ไม่เข้าอารมณ์ประมาณนี้แต่บางทีไม่ได้ดูเรื่องของสถิติอื่นๆ
อืม
ใช่
นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องนี้กันด้วยและอีกอย่างหนึ่งที่คนไม่ค่อยชอบก็คือ character ในสนาม
อืม
อ่า
เป็นสไตล์แบบ
เป็นแบบพวกก่อกวนหน่อย
ก่อกวนตัวป่วนบางทีแบบเรียกจุดโทษอะไรแบบนี้
ใช่ใช่มันมีหลายเหตุผลนั่นแหละ
อืม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
อ่ะทีนี้ไอ้เรื่องที่บอกว่าสถิติการยิงประตูอย่างนั้นอย่างนี้นะโดน underrate จริงหรือเปล่า Sky Sport บอกให้ดูที่ตัวเลขดีกว่า
อืม
นะครับมาดูจากสถิติ เขาอธิบายบอกว่าสเตอร์ลิงเนี่ยจริงๆแล้วโหไม่ได้จบสกอร์แย่ขนาดนั้น เพราะว่าโอกาสในลักษณะแบบลูกครอสถวายพานเนี่ยแค่เอาเท้าจิ้มก็เข้าแล้วมักจะเกิดขึ้น 3 จาก 10 เท่านั้น มันไม่ได้ว่าโอ้โหมีแบบนั้นให้ยิงบ่อยๆนะครับคนที่แบบไปจับจ้องสเตอร์ลิงเป็นพิเศษ
เออ
บอกว่าวิธีการเล่นของเขาชอบหาโอกาสยิงในกรอบเขตโทษ 6 หลาเป็นหลัก ถ้ายิงเข้าคนก็ไม่ค่อยนึกถึง แต่ว่าถ้าเวลาไม่เข้าเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห
อืม เออนั่นแหละโอ้โหมาเลย
มุ่งเป้าเลยนะครับภาพกราฟิกตัวนี้ครับก็แสดงให้เห็นสถิติที่สเตอร์ลิงนับตั้งแต่ย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้เมื่อฤดูกาล
อืม
2015 ถึง 2016 เป็นต้นมา
อ่ะ ตั้งแต่2016 2017เนี่ยฮะ
ใช่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสเตอร์ลิงเนี่ยเป็นคนที่ยิงประตูได้เยอะนะ จากโอกาสที่คาดว่าสมควรจะเป็นประตูหรือว่าค่า expected goal อยู่อันดับ 4 ของลีกนะครับเนี่ย 81.82 นี่นะยิงได้
อืม
85 ลูกเป็นอันดับที่ 6 ของลีก
ยิงได้มากกว่าลูกที่คาดว่าน่าจะยิงได้นั่นแปลว่าก็เป็นการยิงที่ดี
ใช่
อืม
ใช่นะครับ
ถ้าคนที่คาดยิงประตูถ้าคนที่ประตูที่ยิงได้จริงๆต่ำกว่า expected goal เนี่ยส่วนใหญ่พวกนั้นจะถูกมองว่าไม่ค่อยคมอันนี้คมนะถ้าดูจากสถิติ
ถูกต้องนะลำดับต่อมาคือโอกาสทองครับที่ควรจะเป็นประตูเนี่ยนะของสเตอร์ลิงครับมีทั้งหมด 132 ครั้ง
อ่า
ยิงได้นะ 63 ประตู ถ้าเกิดว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว 47.73% ไม่ได้แย่ไปกว่าซาร่าเยอะเลยของซาร่าเนี่ย 48.98% นิดเดียวนะครับ
เฉือนกันที่ทศนิยมอ่ะ
ส่วนของเดอบรอยดีหน่อย 48.48% ดังนั้นเขาไม่ใช่นักเตะที่จบสกอร์แย่ว่ากันตามตรง
บางคนไปบอกว่าดาดจบในกรอบอย่างเดียวแต่สถิติมันบอกไง
อืม
มันเราอาจจะไม่ได้ดูเขายิงทั้งหมดแต่สถิติมันบันทึกไว้ มันค่อนข้างเห็นภาพ
อือฮึ
ครับ
อืม
ทีนี้อันต่อมาเปลี่ยนภาพไปดูสถิติของ The Athletic UK กันบ้างนะครับ อัตราส่วนที่ยิงโอกาสทองเข้าเนี่ยทำได้ดีกว่าพวกบรรดานักเตะชื่อดังหลายคนนะซาดิโอ มาเน่กาเบรียล
อืม
เชซุส แบร์นาโด ซิลวา ฟิลโฟเดน ริยัตมาเลสนะครับจะเป็นรองเนี่ยก็จะมีโมซาร่า มีโอบาเมยอง แล้วก็มีซงฮงมินนะอันนี้คือนับตั้งแต่ฤดูกาล 2015 ถึง
อือฮึ
2016 นะเฉพาะในพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวนะครับค่าของสเตอร์ลิงเนี่ยนะอยู่ที่
อืม
0.48 นะเป็นค่า XG เนี่ยอยู่ที่
อือ ฮึ
per shot เลยอ่ะ
0.18 นี่นะถือว่าเป็นลำดับที่
อืม
4 ของลีกนับตั้งแต่ฤดูกาล
อืม
2015 ถึง 2016
ครับแล้วก็จริงๆเนี่ยในกราฟิกตัวอันที่แล้วอ่ะของ Sky Sport เดี๋ยวให้ทีมงานขยับมาให้ดูหน่อย มันจะมีตรงคำว่า 2 อันสุดท้ายข้างล่างนะครับ touch in the opposition box ก็คือจับบอลในกรอบเขตโทษคู่ต่อสู้ 1,560 ครั้ง อันดับ 2 ของลีกนะ
อู้
ก็คือได้จับบอลในกรอบเยอะมากนะครับ
สูงมาก
แล้วก็มีโอกาสยิงในกรอบเขตโทษคู่ต่อสู้เนี่ย shots in the opposition box เนี่ย 359 ครั้ง ก็เป็นอันดับ 5 ของลีก
โอ้โหไม่ธรรมดา
ผมว่าอารมณ์ประมาณนี้ไหมอารมณ์ประมาณที่ว่า คนจะดูเฉพาะช็อตที่แบบตัดมาให้ดูว่าอันเนี้ยพลาดจอ
อืม
ใช่
tap in จอซึ่งมันมีกันเกิดขึ้นได้กับนักเตะทุกคนแล้ว แต่ด้วยแบบเขา
อืม
จริง
เรียกว่าไงด้วยการที่ตั้งแง่ตั้งแต่แรก แล้วพอยิ่งเห็นคลิปที่เขาตัดมาให้ดูเนี่ยก็จะคิดว่าอ้าวไอ้นี่มันคือจบสกอร์ไม่ดีแน่นอน ทั้งที่ถ้าเกิดกางให้ดูสถิติจากของ Sky Sport กับ The Athletic UK แกไม่ใช่เป็นคนที่จบสกอร์ไม่ได้เรื่องนะ
อืม
ใช่
ถือว่าค่อนไปทางดีด้วยนะ
ค่อนไปทางดี
ใช่ คือ
คืออย่างนักเตะแบบที่ชื่อมาตะแก
อืม
มาเน่อย่างเงี้ย0.47 อีกอันหนึ่งอะที่เป็นสถิติขึ้นมา
อืม
มาเน่ผมว่าก็มีช็อตที่หมูหกให้เห็นซาร่าก็มีทุกๆคนก็มีเหมือนกันหมดอะแต่ทำไมมันก็เป็นเรื่องน่าแปลกสเตอร์ลิงมักจะโดนเรื่องนี้มากกว่าคนอื่น
ผมว่าเรื่อง character เหมือนที่ผมบอกคว
เออ
อืม
นะ
ามยียวนความกวนในสนามเนี่ยมันทำให้แบบบางทีคนอาจจะไม่ได้ชอบเขาไง
เออนั่นแหละนั่นแหละผมว่าภาพลักษณ์อะเนาะ
คือบางทีการตัดคลิปเนี่ยเอาเราให้เปรียบเทียบนะ สมมติคุณไปตัดช็อตพลาดเขาเนี่ยคลิปมันอาจจะยาวประมาณแบบ5นาที6นาทีแต่ถ้าเกิดว่าไปตัดช็อตไฮไลท์ที่เขายิงประตูได้
ดีๆหน่อยดีๆอะ
โอ้โหผมว่าคลิปเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เยอะกว่า ใช่
คือมันสัดส่วนที่กำลังจะสื่อคือมันเยอะกว่าแต่ว่าคนเราเนี่ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานของมนุษย์เวลาผ้าขาวเนี่ย แล้วมีจุดดำคนจะไม่มองสีขาว
เออ
คนจะไปเลือกที่ไปจ้องจุดสีดำนั้น
โดยส่วนตัวผมอะ กลางๆกับสเตอร์ลิงเลยก็คือแบบไม่ได้ว้าวมากแต่ผมก็ไม่ได้
อืม
anti ดีลนี้นะผมว่าเขาก็เป็นนักเตะที่ดีนะครับแต่ผมกำลังจะเปรียบในมุมที่ว่าอย่างเช่นคุณดูคลิป YouTube พวกเด็ก
อืม
wonderkid นักเตะฟอร์มดีๆ
โอ้เก่งหมดอะ
แล้วเวลาเขาตัดช็อตสำคัญสำคัญมา คือโอเคมันจะมีคำคำหนึ่งที่คนพูดกันเยอะมากแม่งเก่งแค่ใน YouTube อย่างเดียวหรือ
เทพ
เทพ
เปล่า
YouTube
YouTube เออ
เทพ YouTube อย่างเดียวหรือเปล่าเนี่ยอคติว่าเอ้ยตัวจริงอ่ะงั้น
อ่า
นะครับไปมองข้างนอกมากกว่าในคลิปสเตอร์ลิงเช่นกัน
อืม
นะครับในสเตอร์ลิงเนี่ยคนก็จะตัดคลิปมาว่าแบบโอ้โหพลาดง่ายๆแต่คนไม่มองว่าเฮ้ยข้างนอกมันอาจจะไม่ได้พลาดแบบนี้ก็ได้แต่ไปโฟกัสในคลิปแทนเข้าใจที่ผมสื่อไหม
ใช่
อืมอืมอืม
คือแบบพวกเทพ YouTube เนี่ยคนจะไปมองข้างนอกมากกว่าในคลิป
อ่า
อ่า
แต่ของสเตอร์ลิงอ่ะคนมองในคลิปมากกว่ามองข้างนอก
มองในคลิปมากกว่า อืม
อ่า
นั่นคือสิ่งที่ผมก็รู้สึกว่าบางทีสเตอร์ลิงก็ได้รับการปฏิบัติแบบไม่ค่อยแฟร์เหมือนกันนะ
จริง อืม
ใช่
นะครับ
ใช่ฮะ
ทีนี้ครับไปดูสถิติต่อมาครับที่ทาง Sky Sport เขายกมาให้ดูก็คือโอเคแหละนะครับมันอาจจะไม่ได้ฟินทุกคนกับดีลนี้แต่ถ้าเทียบกับตัวรุกของเชลซีนะ
อืม
จะเห็นเลยว่าสเตอร์ลิงไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่นเลยของเชลซีนะครับจะเห็นว่าอันนี้คือตัวเลขสถิติซีซั่นที่แล้วเป็นค่าเฉลี่ยต่อ 90 นาทีนะครับก็พวกประตูที่ยิงได้ค่าโอกาสทองการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษเนี่ยสเตอร์ลิงทำได้ดีกว่านักเตะเชลซีทุกคนเลยนะครับส่วนค่าอื่นๆเช่นแอสซิสต์ค่าอัตราการเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูแล้วก็การสร้างโอกาสก็อยู่ในระดับที่ดีเมื่อเทียบกับคนอื่นๆเราดูเนี่ยอย่างเช่นจำนวนประตูเนี่ย 0.55 ใช่ไหมครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างดีมากนะ
ครับ
ใช่
ครับ assist อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไอ้เรื่องเกี่ยวกับ shot conversion rate ความคมเนี่ย 0.97 จากตัวเลขนี้เป็นรองแค่ลูกากูกับคริสเตียนพูลิซิก
อืม
อืม
นะฮะ แล้วก็เรื่องของการหาโอกาสทองดีสุดจากทั้งหมดที่ว่ามานะครับ
อืม
เรื่องของการจับบอลในกรอบเขตโทษก็ดีสุดจากทั้งหมดที่ว่ามา เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผมว่าการมาของสเตอร์ลิงมันคงไม่ได้ทำให้เชลซีแย่กว่าเก่าหรอก
อืม
ใช่
ผมว่ามันก็ต้องดีขึ้นแหละ แต่จะดีมากหรือว่าถึงขั้นแบบเป็น Impact ขนาดไหนอ่ะก็ต้องรอดูกันอีกที
อย่างแอสซิสต์เนี่ยเมสันเมาท์ดีสุดถ้าเราดูตรงแอสซิสต์นะตะเกียแต่ว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
เซอร์ลิงเนี่ยก็แค่ลองมาจากเมสันเมาท์อะเซอร์ลิงมีค่าแอสซิสต์อยู่ที่ 0.21 ใช่ไหมก็เท่าซีเยก
เท่าซีเยก อือฮึ
มันนั้นไม่แย่ฮะผมว่าไม่ได้แย่เลย
อืม
ดีเลยแหละนะฮะ ถ้าดูจาก stat ตรงนี้
ครับ
นะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันที่ หัวข้อต่อมานะครับเกี่ยวกับ การจัดทัพหน่อยไหมแล้วก็สิ่งที่เราน่าจะได้เห็นจากการที่ได้เขามาเนี่ยเชลซีจะได้เห็นอะไรบ้าง
อืมอืม
นะครับ แม้ว่าเชลซีจะเสียลูกากูไปให้กับอินเตอร์มิลานนะครับในรูปแบบยืมตัว1ซีซั่นนะครับแล้วการที่พวกเขาได้เซอร์ลิงมามันก็ดูเหมือนคนละตำแหน่งนะถ้าดูแบบเผินๆเลย
อืมอืม
ปีกเสียกองหน้าแล้วซื้อปีกมาอ้าวแล้วใครจะเล่นหน้าหรือว่าต้องใช้ฮาแวร์ตไหมแต่ว่าจริงๆเซอร์ลิงค่อนข้างสารพัดประโยชน์ยืดหยุ่น พิสูจน์มาแล้วเล่นกับเป๊ปกวาร์ดิโอลาปีกซ้ายปีกขวากองหน้าเล่นมาหมดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่สื่ออย่างสกายสปอร์ตก็เขียนไว้ตรงใน paragraph ท้ายๆเหมือนกันเขาเชื่อว่า มันจะเป็นความสดใหม่เรื่องของขุมกำลังให้กับเชลซีได้นะครับการได้เซอร์ลิงมาจะทำให้แท็กติกการใช้งานหลากหลายมากขึ้นเราก็เลยต้องไปลองดูการจัดทัพกันหน่อยจากสื่อต่างประเทศนะฮะที่เขาทำกันว่าเชลซีจะจัดได้รูปแบบไหนบ้าง
อืม
ครับ
เดี๋ยวเราลองดูนะอันนี้เขาก็เชื่อว่า 3 4 3 4 3 หรือว่า 3 4 2 1 เนี่ยยังคงเป็นระบบหลักเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเซอร์ลิงเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้ จะเล่นเป็นตัวรุกฝั่งขวาหรือตัวรุกฝั่งซ้ายก็ได้ในภาพนี้ให้เป็นตัวรุกฝั่งขวานะครับแล้วก็เมาส์มาเล่นด้านซ้ายแล้วก็ฮาแวร์ตอย่างที่บอกอาจจะเล่น
อืม
false nine ต่อนะ
อือฮึ
อันนี้ระบบแรก ระบบที่2ครับเรามาดูกันหน่อยฮะก็เป็นระบบ 3 4 2 1 เหมือนกันแต่จะสลับหน่อยเอาฮาแวร์ตมาเล่นเป็นตัวรุกแทนแล้วดันเซอร์ลิงขึ้นไปเล่นหน้าเป้าก็ทำได้ แล้วก็ระบบที่3ครับ 4 2 3 1 หรือเลือกไปเล่นแบบหลัง4อันนี้ก็มีข่าวลือเหมือนกันใช่ไหมว่าไม่แน่อาจจะปรับมาเล่นแบบหลัง4แต่ถ้าเล่นอย่างนี้จริงๆเซอร์ลิงก็สามารถเล่นปีกได้เหมือนกันเข้ากับระบบที่เชลซีสามารถวางไว้ได้
แต่ว่าอย่างอันเนี้ยฮาวเวสปีกขวาไม่น่าเป็นไปได้
เออ
ฮาวเวสนี่มีแค่2ตำแหน่งไม่กองหน้าก็กลางรุก
นั่นน่ะดิ
ส่วนถ้าเกิดเอาแผนแรกสุดที่สื่อเขายกมาเนี่ย 3-4-2-1 ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวให้เปิดมาใหม่
ถ้าจะเป็นเช่นนั้นผมว่ามีโอกาสมากที่สุดแต่ผมว่าสเตอร์ลิงน่าจะอยู่กราบซ้าย
สลับฝั่งหน่อย
คือโอเคสเตอร์ลิงเป็นคนกระชากไปเปิดดี แต่ที่ผมมองว่าสเตอร์ลิงน่าจะอยู่กราบซ้ายเพราะอะไร เพราะถ้าเกิดเมสันเมาส์ยืนเป็นตัวรุกเนี่ยแกเล่นฝั่งขวาดีกว่าฝั่งซ้าย
อืม
อืม
เมาส์เป็นคนที่รู้ใจกับริสเจมจะไป combo กันกราบขวา คือเมสันเมาส์เป็นกองกลางตัวรุกที่ไม่ได้แทงตรงกลางเก่งแต่จะไปซิงค์ด้านข้างเก่งแล้วหลุดไป
อืม
เข้าใจ
cross เก่งมากกว่า
เข้าใจ
นะครับผมเลยมองว่าเมาส์อ่ะดีที่สุดคือเป็นตัวรุกเยื้องขวา และสเตอร์ลิงก็เล่นตัวรุกเยื้องซ้ายได้อยู่แล้ว ผมว่าก็น่าจะเป็นทรงเนี้ยก็อาจจะเป็นเมาส์ตัวขวาสเตอร์ลิงตัวซ้าย แล้วก็ไคฮาแวร์ตซ์กองหน้านะครับผมมองแบบนั้นนะณตอนนี้นะแต่ยังไม่รวมในอนาคตที่อาจจะซื้อปีกหรือตัวรุกเข้ามาอีกสักคนหนึ่ง
อืม ครับ
แต่ถ้าในเคสที่จะออกเป็นเซอร์ลิงเล่นหน้าแล้วต้องถอย ฮาแวร์ตซ์มาเล่นตัวรุกก็เป็นไปได้เหมือนกันใช่ไหมโบ๊ท
ก็
ก็ ไม่ตัดทิ้งเหมือนกัน
ไม่ตัดทิ้งไม่ตัดทิ้งเหมือนกัน แล้วก็เหมือนที่บอกไปว่า The Athletic UK เขาบอกว่าไม่ปิดโอกาส 4-4-2 แต่ถ้าจะ
อ่า
4-4-2 ผมว่าต้องเอา striker แท้ๆมาสักคนหนึ่งนะ
ยืนคู่สเตอร์ลิงหน่อย
หรือไม่ก็ฮาแวร์ตซ์แล้วเอาสเตอร์ลิงเล่นปีกก็ได้
อืม
อ่า
แต่ว่าดูแล้วไม่น่าจะต้องปรับตัวอะไรเยอะนะเพราะว่าโอ้โหเพื่อนๆที่ทีมชาตินี่ก็รู้จักกันหลายคน
อืม
นะโดยเฉพาะคนที่ต้อง combo กันอย่างเมสันเมาส์เนี่ย
แล้วเรื่องการใช้ชีวิตในลอนดอนผมว่าเขาเกิดมาจากลอนดอนอ่ะเขาเป็นเด็กลอนดอนนะก่อน
อืม
ใช่
อืม
ที่จะย้ายมาลิเวอร์พูลนะถ้าจำไม่ผิดเขาอยู่
ใช่เป็นคนลอนดอน
QPR
ใช่
แล้วเขาก็ย้ายมาลิเวอร์พูล
อืม
QPR อยู่ในลอนดอนอยู่แล้วดังนั้นเรื่องการปรับตัวในลอนดอนสบายฮะ
ไม่มีปัญหา อืมเนี่ยดูภาพดิ
อันนี้ตัดต่อเสมือนเลย
โอ้โหเนียนเจียนะเป๊ะเลย
อืม
นี่นะครับอ่ะโอเคทีนี้ ทิ้งท้ายครับคิดว่าดีลนี้นี่จะปังหรือเปล่า นะเพราะว่าคือผมว่าจุดหนึ่งอ่ะที่เข้าใจแฟนเชลซีที่อาจจะไม่ค่อยโอเคกับดีลนี้นะอย่างหลักๆผมว่าไปมองคือค่าตัวเนี่ย
อืม
ผมว่าไม่แพงนะ
อ่า
45 บวก 10
ได้ homegrown นะ
ได้ homegrown แต่ว่าคนไปโฟกัสที่ค่าเหนื่อยมากกว่า
ค่าเหนื่อยแพงจริง 300,000
อืม
ครับ
แต่มันก็
ค่าเหนื่อย
คือคนย้ายทีมจะให้รับน้อยกว่าเก่ามันก็กระไรอยู่เนาะ
ใช่นะมันก็ต้องถัวเฉลี่ยกับเรื่องของค่าตัวที่มันไม่ได้แพงมากด้วย
อืม ใช่ แต่ก็ไม่ได้เพิ่มโอเวอร์
ใช่
เหมือนจะเพิ่มแค่หลักหมื่นต้นๆเอง
ใช่
อืม
นิดเดียวอ่ะเพราะอยู่ที่เดิม300,000ถ้ามาที่ใหม่ได้ไม่เกินลูกากูเนี่ยตามที่ข่าวบอกก็น่าจะสัก310,000 320,000
อืม
มันก็ไม่ได้เพิ่มจนแบบโอ้ถ้า400,000เงี้ยอาจจะดูแพงไปแต่310,000 320,000ผมว่ารับได้
ใช่
อืม
นะก็หวังคาดหวังขนาดไหน
ไม่อยากรีบอวยเร็วเกินไป
อืม
อันนี้พูดตามตรงเพราะว่าคือถ้าเกิดผมจะอวยคนไหนคือส่วนหนึ่งคือผมต้องชอบคนนั้นมาก แต่ว่าอย่างคนนี้เหมือนที่ผมบอกผมแม่งกลางอ่ะไม่ได้ปลื้ม
อืม
ขอรอดูก่อนนะ
มาก เพราะฉะนั้นผมขอรอดูก่อนแต่ผมเชื่อว่าไม่ดับอย่างนี้แล้วกันเชื่อว่าเป็นตัวจริงได้เป็นตัวหลักได้แต่จะปังขนาดไหนจะปังเหมือนที่อาซาเคยทำกับเชลซีแบบนี้ไหมอันนั้นยังไม่กล้ารีบอวยเร็วเกิน
อืม
อ่า
ไปขอดูก่อน
ยังค่ะ
แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบด่าใครเร็วเกินไปไม่ชอบตั้งแง่ตั้งอคติใส่ใครเร็วเกินไปเอาไว้เล่นไปสักพักหนึ่งก่อนถ้าดีนะเดี๋ยวจะอวยให้ดูแต่ถ้าเล่นแย่เดี๋ยวด่าให้ดูเหมือนกัน
อ่า อืม ได้ ได้
อืม
ทีนี้ถ้าถามทิ้งท้ายนิดนึงแล้วกันคิดว่าตอนนี้เนี่ย ภารกิจตรงแดนหน้ายังต้องซื้อกองหน้าอีกคนหนึ่งไหมไอ้ตรงข้างหลังอะต้องซื้ออยู่แล้วกำลังดีลอยู่แต่ข้างหน้าเนี่ยเอาอีกสักคนไหม
ผมว่าซื้อแน่แต่ไม่รู้จะเป็นหน้าหรือปีก
อาจจะเป็นปีกอีกคนหนึ่งก็ได้
เพราะว่าฮาคิมซีเยกมีโอกาสไปเอซีมิลาน ผมเลยไม่แน่ใจว่าจะเป็นหน้าหรือปีก
แล้วอย่าลืมว่ามีข่าวกับลาฟินญาไง
ใช่
คือข่าวกับลาฟินญามันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าน่าจะอยากได้ปีกเพิ่มแต่มันจะไปจบกับลาฟินญาหรือมันจะไปจบกับใครแค่นี้เอง
ถูกต้อง
คือจะเห็นทิศทางเลยนะถ้าเชลซีไม่ซื้อกองหน้าแต่ซื้อเพิ่มอีกคนหนึ่งเป็นปีกเป็นเชิงตัวรุก
อืม
แสดงว่าเชลซี อาจจะไม่ใช้หน้าที่เป็นศูนย์หน้าธรรมชาติแล้ว
คือ
อาจจะใช้เป็น false nine แทน
อืม
ถ้าซื้อปีกสมมติซื้อปีกขวา จะใครก็ตามแต่แหละผมว่ามีโอกาสเล่นหลัง4สูง
อืม
อาจจะเป็นสเตอร์ลิงซ้ายปีกคนใหม่ยืนขวาแล้วก็ไคฮาแวร์ตตรงกลาง
อ่า
ส่วนเมสันเมาท์ถอยมาเป็น box to box เบอร์8ได้เล่นกับโควาซิตอะไรพวกนี้ได้
อืม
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 แต่ถ้าเกิดว่า ไอคนที่จะเอาเข้ามาใหม่มันไม่ใช่ปีกเนี่ย ถ้ามันเป็น striker ไปเลยผมว่าอาจจะเป็นหลัง3ต่อหรือถ้าเกิดหลัง4ก็อาจจะเป็น 4-4-2 แบบหน้าคู่มากกว่าเป็น
อืม
อืม
4-3-3
แต่คือเราพูดกันแบบนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นนะว่าสเตอร์ลิงเข้ามามันสามารถเล่นได้หลายระบบจริง
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
ๆนะครับก็เป็นความยืดหยุ่นนะที่เชลซีจะได้รับจากนักเตะคนนี้นะส่วน
มาก็เชียร์ใส่เสื้อเชลซีเชียร์อยู่แล้ว
ครับ
ฟอร์มจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอดูในสนามเอา
ครับผม
นะครับยังตัดสินอะไรไม่ได้นะอ่ะโอเคนี่คือทั้งหมดครับของเจาะประเด็นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกรอบหนึ่งครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกัน KBank จากธนาคารกสิกรไทยครับบริการทุกระดับประทับใจแล้วก็อย่าลืมโหลดแอป
ครับ
K Plus มาใช้งานกันด้วยนะครับ โอเคนะกลับมาพบกับเจาะประเด็นได้ในวันพรุ่งนี้นะครับในวันศุกร์นะวันนี้ก็หมดหน้าที่ของเรา3คนแล้วก็ทีมงานทุกคนแล้วครับขอตัวลาไปก่อนเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ